อาญาบ่พี่น้องอาญาบ่อาญาศิลินคอนเสิร์ตที่เก่าบ่ เอาดึงขึ้นครับดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น นี่แหละครับ เอาดึงขึ้นครับพี่น้องดึงขึ้นดึงขึ้น โอ้ยโดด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  จังบ่พี่น้องจังครับบ่เอาเอาเอา นี่แหละครับ เอาเอา ดันขึ้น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  โอ้ย เป็นยังบ่ทันใดพี่น้อง พูดแล้วครับ โอ้ย้อนเสียงจักน้อยบัดตัวนี้เอา เออเอาพูดแล้วครับง่ายขึ้นเอา โคนที่สองครับโคนที่สามเป็นจังไงโคนที่สาม เอา มือจักน้อยเด้อพี่น้องเด้อมือจักน้อยครับผม นี่แหละครับ เอาดันขึ้นครับพี่น้องเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา จังหวะนี้ครับ เออประมาณจักโลเบิ่งเอาพี่น้อง คอมเมนต์มาได้นะครับผมเออห้าสิบโลสิอยู่บ่ยังบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องพุ่นนะ ยังบ่ทันสุดครับยังบ่ทันสุดจอมครับ ไงขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้องเออยังบ่ทันสุดจอม เออสิได้ประมาณจักตัวจักตัวนี่นับบ่ได้ดอกครับจักโลครับสิได้ประมาณจักโลว่าซั่นว่า เออเอายังบ่ทันเบิดอยู่ครับ พุ่นละครับ เออเอาขึ้นมาได้ครับพี่น้องเออได้พายเข้าไปพุ่นละครับผม เออพายเข้าไปครับ ถือคักถือเนี่ย นี่แหละพี่น้องเอาขึ้นไม่ต้องได้มีคนหนึ่งมาโจมขึ้นซอยกันนะพี่น้องเอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึดเอา บึดบึดจำบึดบึดจำบึดครับผม ดันขึ้นครับนี่ครับต้องใส่สามพุ่นละพี่น้องสามคนไงขึ้นจังได้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ เอาบังจักหน่อยครับผมบังจักหน่อยเออเมื่อจักหน่อยเรียบร้อยครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องเป็นจังได นี่แหละพี่น้องผลงานครับห้าสิบอัพคือเก่าแล้วครับนี่ ห้าสิบโลขึ้นครับวัน เออ รอบก้อนก็คือว่าได้ฉีก ฉีกอ่า ฉีกจอมแล้วพี่น้องเออปลาได้หลายนะครับต้องได้ ฉีกจอมปลดปลา นะครับ รอบนี้ก็บ่ธรรมดาได้พี่น้องนะครับห้าสิบขึ้นแน่นอนครับสำหรับ อ่าช็อตนี้ครับ ทางนี้ก็คือ อ่าเผาครับทางทางนี้ก็คือจอมนะพี่น้องมื้อนี้นะครับ ติดเต็มอาญะที่เขาครับ ถือหลาย ครับ เป็นที่เฮ็ดจังไดเขา วิธีการครับนี่ครับตักออก
เข้าเกลือเลยวะ
ตักออกจังซี่ล่ะพี่น้อง
โอ้มันไหนเห็นว่าอยู่ไม่ถึงเนาะ
<laughs> เอา
คู่เยอะหินครับโอ้ยนี่คู่ของแล้ว
ตะกร้านี้ตะกร้านี้
ไม่จ่อๆเนี่ย
ไม่อยู่ทั้งเดียวไม่อยู่ทั้งเดียว
ตาโตพี่น้องคุณนะ
ไม่ก่อน
โอ้
ลูกคนนี้ให้เป็นแดดก็มัน
ไม่เอาไม่เอาครับ โอ้มีหน่อยๆเต็มกระสังเราคุณนะ เอาไป พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับ นั่นก็ประมาณสิบห้าโลแล้ว
ถุงมาใส่แม่
สิบห้าโลครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับผม นี่ครับบาทเดียวครับหาสิบโลบ่อยู่แล้วครับ